ขอสรรเสริญแด่ พระองค์ ราชาที่รักผู้ทรงเกียรตินิรันดร
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นเมื่อนางเอลิซาเบธตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้ว พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลี ชื่อเมืองนาซาเรต มาพบหญิงพรหมจารีคนหนึ่ง ซึ่งมั่นอยู่กับชายชื่อโยเซฟ ในราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิด หญิงพรหมจารีนั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์เข้าในบ้านกล่าวกับพระนางว่า จงยินดีเถิดท่านผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่าน เมื่อทรงได้ยินคำนี้พระนางมารีทรงวุ่นวายพระทัยมาก ทรงถามพระองค์เองว่า คำทักทายนี้หมายความว่าอะไร แต่ทูตสวรรค์กล่าวแก่พระนางมารีว่า มารีอย่ากลัวเลย ท่านผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน ท่านจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ท่านจะตั้งชื่อเขาว่าเยซู เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ และพระเจ้าพระผู้สูงสุดจะทรงเรียกเขาเป็นบุตรของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานพระบัลลังก์ของกษัตริย์ดาวิด บรรพบุรุษให้แก่เขา เขาจะปกครองวงตระกูลของยาโคบตลอดไป และพระอาณาจักรของเขาจะไม่สิ้นสุดเลย พระนางมารีจึงถามทูตสวรรค์ว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นไปได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้าตั้งใจจะเป็นพรหมจารี ทูตสวรรค์ตอบว่าพระจิตเจ้าจะเสด็จลงมาเหนือท่าน และพระอานุภาพของพระผู้สูงสุดจะแผ่เงาปกคลุมท่าน เพราะฉะนั้น บุตรที่เกิดมาจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และจะรับนามว่าบุตรของพระเจ้า ดูสิ เอลิซาเบธญาติของท่าน ทั้งๆที่ชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์บุตรชาย ใครๆคิดว่านางเป็นหมัน แต่นางก็ตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้ว เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ พระนางมารีจึงตรัสว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด แล้วทูตสวรรค์ก็จากพระนางไป พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ เชิญนั่ง
พี่น้อง วันนี้ เรามาร่วมกัน ฉลองวัดแม่พระรับสารหนองเดิ่นดอนขาว ทำให้เราคิดถึง ข่าวดีแห่งความรอด ที่พระเป็นเจ้าทรงนำมาให้กับเรา เหมือนดังในพระวรสารวันนี้ ที่พูดถึง ทูตสวรรค์ของพระเป็นเจ้าก็คือเทวดากาเบรียล มาแจ้งสารแด่ หญิงพรหมจารีคนหนึ่ง ก็คือพระนางมารี และก็บอกข่าวน่ายินดียิ่งก็คือว่า พระนางมารีนั้นจะทรงตั้งครรภ์ และให้กำเนิดองค์พระผู้ไถ่ เหตุการณ์นี้ก็เป็นอันสำเร็จ ตามที่พระเป็นเจ้า ได้ทรงสัญญาไว้ ตั้งแต่ใน หนังสือ พระคัมภีร์พระธรรมเก่า เป็นต้น พระเป็นเจ้าสัญญา กับกษัตริย์ดาวิด บอกว่า ราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดจะคงอยู่ตลอดไป และ แม้แต่ในบทอ่าน ของวันนี้บทอ่านที่หนึ่ง ประกาศกอิสยาห์ก็ยังพูดกับกษัตริย์อาหัส กษัตริย์ของชาวอิสราเอลบอกว่า หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์ และจะให้กำเนิดบุตรชาย และนางจะเรียกเขาว่าอิมมานูเอล สิ่งที่ประกาศกของพระเจ้าพูดกับกษัตริย์อาหัสนั้น สิ่งนั้นก็ เป็นความจริง เมื่อ พระนางมารี ได้ตอบรับ ข่าวดีได้ตอบรับสารของพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้น เราฉลองแม่พระรับสาร เราก็ฉลองการมาบังเกิดของพระเยซูเจ้านั่นเอง พระเยซูเจ้าเป็น ใคร พระเยซูเจ้าก็เป็น พระเมสสิยา หรือที่เขาเรียกว่าพระคริสต์ ผู้ที่พระเป็นเจ้าทรงเจิมและส่งมา เราจะเห็นว่าพระเยซูเจ้าเป็นผู้ที่ เสด็จมาพระบิดาเจ้าสวรรค์ ส่งพระองค์มาเพื่อให้ไถ่บาปเรามนุษย์ สิ่งที่เราประทับใจ ที่พ่ออยากบอกกับพี่น้องวันนี้ก็คือ เราเห็นความสุภาพถ่อมตน ความสุภาพถ่อมตนอันดับแรกก็คือความสุภาพถ่อมตนของพระเยซูเจ้า ที่พระองค์ทรงมารับเอาสภาพเนื้อหนังเหมือนเรา เนื้อหนังที่รู้จัก เจ็บ รู้จักป่วย รู้จักทรมาน พระเยซูเจ้าไม่เพียงแค่มาเกิดเป็นมนุษย์ มารับเอาสภาพธรรมชาติที่อ่อนแอของเราเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นอีก พระองค์ทรง ยอมรับความตายบนไม้กางเขน บนไม้กางเขนพระเยซูเจ้าสุภาพถ่อมตน ต่อหน้าพระเป็นเจ้าไม่เหลืออะไร อยู่บนไม้กางเขนพระเยซูเจ้าเป็นแต่ความว่างเปล่าสุภาพถ่อมตน เพราะความสุภาพถ่อมตนของพระองค์นี่แหละ ที่พระองค์จึงไถ่บาปเรา และทรงกลับคืนชีพมีชัยชนะต่อบาปและความตาย บุคคลที่สองที่เราเห็นก็คือพระนางมารี เราเห็นความสุภาพถ่อมตนของพระนางมารี ก็คือว่าพระนางมารี ต่อหน้าความจริงอันยิ่งใหญ่ ที่เทวดากาเบรียลบอกว่าเธอจะตั้งครรภ์นะ พระนางมารีอยู่ต่อหน้าความจริงอันยิ่งใหญ่ แต่พระนางมารี ก็ ไม่ได้มีเงื่อนไขกับพระเป็นเจ้า แม้จะไม่เข้าใจ และสงสัย แต่พระนางมารี ก้าวข้าม ความสงสัยก้าวข้ามทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือสุภาพถ่อมตน และ ตอบรับ น้ำพระทัยพระเป็นเจ้า แม่พระตอบรับน้ำพระทัยของพระว่าอย่างไง ค่ะ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัย ถ้าพูดภาษาบ้านเราภาษาทางฝั่งลาว เขาก็บอกว่าโดยขน้อย ยอมรับทุกอย่าง อะไรก็ได้ ไม่มีเงื่อนไข แม่พระก้าวข้ามความสงสัย และความกลัวทุกอย่าง เพราะว่าแม่พระสุภาพถ่อมตน ตอบรับพระเจ้าอย่างเดียวคือค่ะ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัย อีกบุคคลหนึ่ง ในเหตุการณ์การมาบังเกิดของพระเยซูเจ้า เราเห็นความสุภาพถ่อมตนก็คือ นักบุญยอแซฟ เวลาที่นักบุญยอแซฟมีความสงสัย คิดที่จะยกเลิก งานมั่นทุกอย่าง งานแต่งทุกอย่าง พระเป็นเจ้าดลจิตดลใจท่านในขณะที่ท่านหลับ ในความฝันพระเป็นเจ้าบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระนางมารีนั้นเป็น แผนการของพระเป็นเจ้า นักบุญยอแซฟ ก็เข้าก้าม ก้าวข้าม ความสงสัยทุกอย่าง และก็ตอบรับน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องเราเห็นความสุภาพถ่อมตนทั้งของพระเยซูเจ้าของพระนางมารีและของนักบุญยอแซฟ พ่อจึงอยากจะให้พวกเราทุกคน ได้ถอดแบบอย่างบทเรียนของวันฉลองวันนี้ คือเราทุกคน จะต้องมีความสุภาพถ่อมตนในชีวิต เพราะแม้แต่พระเยซูเจ้า พระองค์ไถ่บาปเราได้ ก็เพราะความสุภาพถ่อมตนของพระองค์ แม่พระร่วมมือ กับการมาบังเกิดของพระเยซูเจ้าร่วมมือกับการไถ่บาปของพระองค์ ก็เพราะแม่พระมีความสุภาพถ่อมตน แม่พระพร้อมที่จะน้อมรับ น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในชีวิตของเรานะพี่น้องพ่อคิดว่า พระเป็นเจ้า จะทำงานในชีวิตของเรา และพระเป็นเจ้าจะใช้เราเป็นเครื่องมือของพระองค์ ถ้าหากว่าเรามีความสุภาพถ่อมตน ในบุญญาลาภแปดประการ นะหรือที่เราเรียกว่าความสุขแปดประการ พระเยซูเจ้าพูดถึงหนทางสู่ความศักดิ์สิทธิ์ บุญญาลาภแปดประการ ในแปดประการนี้มีอยู่ข้อหนึ่ง พระเยซูเจ้าบอกว่าเป็นบุญของผู้ที่มีใจสุภาพถ่อมตน นะ ผู้ที่มีใจสุภาพถ่อมตนเขาย่อมเป็นสุขเห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่คือ ฤทธิกุศล หรือ แบบอย่างของพระเยซูเจ้าของแม่พระ ที่เราทุกคนจะต้องเลียนแบบ ความสุภาพถ่อมตนที่พ่อหมายถึงนั้นก็คือ การที่เรา มีความไว้วางใจในพระเจ้า และเราจะพยายามที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อพระเป็นเจ้า เราจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พระเป็นเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของเรา แทนที่เราจะยกตัวเองขึ้น แต่เรายกพระเป็นเจ้าขึ้น แทนที่เราจะโอ้อวดตนเอง แต่เราสุภาพถ่อมตน ให้พระเป็นเจ้าโดดเด่นในชีวิตของเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเรามีเราเป็น คนที่มีความสุภาพถ่อมตนก็จะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากพระ ไม่ใช่ว่าเราเก่ง และคนที่มีความสุภาพถ่อมตนเขาก็จะบอกว่าขอถวายพระพรแด่พระเป็นเจ้า ขอพระเป็นเจ้าได้รับเกียรติในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา วันนี้พ่อก็ ประทับใจขอบใจ พี่น้องให้การต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ ต้อนรับ ขบวนแห่ จนถึงการแสดงของเด็กนักเรียนของเยาวชน ของแม่บ้านทั้งหลาย สิ่งที่พ่อรู้สึกคืออะไรรู้ไหม เวลาที่พี่น้องทำสิ่งเหล่านี้ พ่อเห็นพี่น้องทำด้วยความสุข นะ พ่อมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้ ใครได้รับเกียรติ คนฟ้อนรำไม่ได้รับ นู่นพระเป็นเจ้าได้รับเกียรติ ฉลองวัดทำไมเราต้องสามัคคีกัน ฉลองวัดทำไมเราต้องทุ่มเท ทำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ มาซ้อมมาฝึกกันเป็นเดือน สิ่งเหล่านี้เราอยากทำเพื่อพระ ถ้าไม่มีพระเป็นเจ้า สิ่งที่เราทำก็ไม่มีความหมาย นี่แหละคือความสุภาพถ่อมตน ทุกสิ่งทุกอย่างยกให้พระเป็นเจ้าพี่น้อง เรามีความไว้วางใจในพระองค์ และเรารู้ว่า ถ้าไม่มีพระเป็นเจ้าช่วยเหลือ เราก็ทำอะไรไม่ได้ นะ ดังนั้นโอกาสพิเศษที่เรามาฉลองวัด ก็ขอให้เราทุกๆคน ได้ประดับวิญญาณ ประดับจิตใจของเรา ด้วยแบบอย่างของพระเยซูเจ้าและแม่พระ นั่นคือความสุภาพถ่อมตน มีหลายครั้ง ในชีวิตของเรา เราสงสัยใช่ไหม นะพี่น้องอาจจะสงสัย โอ้ยทำไม เราต้องป่วย ทำไมต้องเกิดเรื่องไม่ดีในครอบครัว หลายครั้งเรามักถามพระเป็นเจ้าทำไม หรือบางทีเราก็สงสัยในความเมตตาของพระ ข้าแต่พระเป็นเจ้าลูกไปวัดทุกวันอาทิตย์ แต่ทำไมลูกทำอันโน้นอันนี้ก็ไม่ขึ้นทำโน้นทำนี้ก็ไม่ดี ทำไมต้องมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นในครอบครัวทั้งๆ ทที่ลูกทำบุญประจำลูกไปวัดทุกวันอาทิตย์ บางครั้งเราสงสัย ในความรักของพระ สงสัยในการประทับอยู่ของพระเป็นเจ้า หรือบางครั้งในชีวิตของเราเรามีความกลัว นะ นอนไม่หลับเครียด เออพี่น้องหลายคนอาจจะแบบนั้นนอนไม่หลับ มีเรื่องให้คิดเยอะแยะ มีความกลัวมีความกังวลในชีวิต ทำยังไง เราถึงจะสามารถ ข้ามพ้นความสงสัยความกลัว พ่อว่าพ่ออยากจะให้พี่น้องดูตัวอย่างของแม่พระและนักบุญยอแซฟนะ แม่พระและนักบุญยอแซฟ มอบทุกอย่างวางใจในพระเป็นเจ้า ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัย แล้วแต่ ลูกทำส่วนของลูกดีที่สุดแล้ว ถ้าเราคิดได้อย่างนี้ เราไว้ใจในพระเต็มร้อย เราก็จะสามารถก้าวข้ามความกลัวและความสงสัย แต่เราจะไว้ใจในพระเป็นเจ้าเต็มร้อย เหมือนอย่างในพระวรสาร เวลาที่ เปโตร กับสาวกอยู่ในเรือแล้วมีพายุมาเรือจะจม ทุกคนก็ ร้อง เสร็จแล้วพระเยซูเจ้าก็เดินมาบนน้ำ เปโตรก็นึกว่าผีมา แล้วพระเยซูเจ้าบอกว่าเป็นเราเอง เปโตรก็เลยบอกว่าถ้าเป็นพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าเดินบนน้ำ พระเยซูเจ้าบอกว่ามาเลย พอเปโตรก้าว ข้ามเรือ เดินบนน้ำได้สองสามก้าว กำลังจะสำเร็จแล้ว แต่เปโตรเกิดความกลัวขึ้นมา ทั้งๆที่อยู่ต่อหน้าพระเยซูเจ้า แล้วเขาก็เริ่มจมลงแล้วก็ร้องขอพระเยซูเจ้าช่วยลูกด้วย จะจมน้ำตาย พระเยซูเจ้าก็เลยยื่นมือออกไปแล้วก็ จับแขนเปโตรขึ้น แล้วพระเยซูเจ้าบอกว่าอะไร เจ้าช่างมีความเชื่อน้อย พระเยซูเจ้าบอกว่าจงอย่ากลัว จงอย่ากลัว เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อในพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง เรามั่นใจในการประทับอยู่ของพระองค์ในชีวิตของเราพี่น้อง ขอให้เราไว้ใจในพระองค์อย่างเต็มที่ เป็นต้นเวลาที่เรามีความกลัวและมีความสงสัยในชีวิต วันนี้ ลูกหลานของเราจะรับศีลมหาสนิท และศีลกำลังนะ มีอยู่หกสิบประมาณหกสิบคน เอาไหนยกมือให้พ่อดูสิจากวัดหนองเดินดอนขาวยกมือ อ่าเอามือลงลูก จากวัดนาจาร ยกมือ จากวัดดอนดู เออไม่มีแสดงว่ามีสองวัดใช่ไหมวันนี้นะเอาละ เราจะรับศีลมหาสนิทครั้งแรกและศีลกำลังนะ รับศีลมหาสนิทแล้วรับศีลกำลังแล้วจบเลยไหมการเป็นคริสตังจบเลยไหม ไม่อ่ะลูก มีคนหนึ่งสั่นหัว ตอบคุณพ่อว่าไม่จบไม่ใช่ว่ารับศีลมหาสนิทศีลกำลังเสร็จแล้วโอ้ การเป็นคริสตังจบแล้ว จบแค่นี้แหละ ไม่ใช่ การเป็นคริสตังของเรายิ่งต้องเข้มข้นขึ้นไปอีก นะ พ่อชอบไปที่ไหนพ่อมักจะอ้างคำพูดนี้ อยากจะให้ลูกที่จะรับศีลกำลัง และศีลมหาสนิทวันนี้ พูดเหมือนกับนักบุญ คนหนึ่ง นักบุญคนนั้น ต่อหน้าเพชฌฆาต ที่จะตัดคอ ก็คือนักบุญคิมเป็นชาวเกาหลี ต่อหน้าที่จะเป็นมรสขีเขาจะตัดคอ นักบุญคิมเขียนอะไร ข้าพเจ้าเกิดมาเป็นคริสตัง ข้าพเจ้าจะดำเนินชีวิตอย่างคริสตัง ถ้าข้าพเจ้าตาย ข้าพเจ้าจะตายอย่างคริสตัง นี่ เพราะฉะนั้นพ่ออยากให้พี่น้องทุกคนนะและให้กำลังใจ ลูกหลานของเรา รับศีลมหาสนิทศีลกำลัง เราต้องเป็นคริสตังเข้มข้นขึ้นไปอีก เหมือนอย่างข้อความที่ มรณสักขีคนนี้แหละเขียนไว้ ถ้าข้าพเจ้าจะตาย ข้าพเจ้าจะตายเยี่ยงคริสตัง นะดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนที่มาฉลองวัดวันนี้ และขอแม่พระ วอนขอพระเยซูเจ้า โปรดหลั่งพระพรความเชื่อ ความไว้ใจและความรักลงมาในใจของพวกเรายิ่งวันยิ่งมากขึ้น